มากขอบคุณค่ะ อูเว อูเว ร้องอูแวเลย ร้องอูแวเลยจ้า เดี๋ยวจะมาตั้งใจไลฟ์นะ เธอ ยังไงล่ะ อีกห้านาทีจะเก้วแล้วนะ ว่ามาเลยแต่ละคนมีอะไรจะพูดจะคุย น่าฮักขนาดขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามา อีอีอี อยากดูน้องกระต่ายวี ตอนนี้น้องกระต่าย เละเทะมาก พี่เกรซเป็น brand am TikTok ได้ไหมคะใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นอยู่จ้าของ TikTok Shop จ้า มาช้อปปิ้ง มาอะไรกันได้นะจ๊ะ เอาล่ะทุกคน อ๋ออยากเห็นน้องกระต่ายแล้วอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกลัวแบตจะหมด เฮ้ย นี่คือโทรุ นี่คือโทรุ ที่อยู่ในคลิปซาริโอ ลูลู ลูลูสวัสดีพี่ๆค่ะ ลูลู ลูลู มา เอามาให้ดูใกล้ๆลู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 มาลูมา ลูลูขอดูลูลูหน่อยลูลูพี่ๆอยากดูค่ะลูลูค่ะ ลูลูครับลูลู อ่าลูลู อ่าพี่ๆอยากดูค่ะลูลู เพราะอยากเห็นลูลูกันค่ะลูลูน่ารักแค่ไหนนะลูลู ลูลูน่ารักมากลูลูเป็นเกรดประกวดว้ายฉัน หมอลูกมากลูกฉันน่ารักสุดๆลูลูกินอะไรอ่ะ ฮะอย่าบอกนะว่าเคี้ยวผมแม่ ลูลูกินผมแม่ ลูลูกินทำไม ผมแม่ไม่อร่อย ลูลูมันชอบกัดอ่ะ มันกินผมฉันนะลูลู ผมติดคาปากเลยหลักฐาน ลูลูมันติดคอไหมอ่ะ ลูลูว่า คืออะไรคือจะมา กินผมแม่ทำไม รู้จะวางยังไงแล้วเนี่ยโอ้ แป๊บนึงนะทุกคนทุกท่าน รู้รู้จะมากินผมแม่คือเพื่อ มันอร่อยไหมล่ะกินเข้าไปมันก็ติดคอลูก ฮัลโหล อุ้ย ดู ดูความน่ารักของนางนั่น มีหลายตัวที่ เรียกร้องนะคะ ความสนใจนะคะ โอเคไหมพอแล้วเนาะจะเอาน้องๆเข้านอน โอเคไหมจ๊ะ น่ารักมากดูดิน่ารักมาก น่ารักมาก หน้าตาน่ารักมาก โคตรน่ารัก แต่ไม่น่ารักตรงกินผมแม่ทำไม แม่ไม่เข้าใจ รู้รู้จะกินผมแม่ทำไม อืม รู้รู้ ตอบสิ กินทำไมผมแม่เนี่ยเพื่ออะไร โอ้โอ้เจ็บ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 รู้รู้เจ็บเจ็บเจ็บ เขากินผักไหมกินค่ะเกณฑ์ให้กินขึ้นช่าย วันละหนึ่งก้าน ต้องเลี้ยงกี่ปีถึงกินได้ครับฉันไม่ได้เลี้ยงไว้กินเธอ จึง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  ลูกชายรู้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 น่ารักน่ารักมากมากน่ารักมากมากรู้รู้น่ารักรู้รู้น่ารักน่ารักมากมากน่ารักมากมากน่ารักมากมากรู้รู้น่ารักน่ารักมากมากรู้รู้น่ารัก น่ารักมากมาก น้องอายุ เจ็ดเดือนแล้วค่ะเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนกว่าแล้ว อืม ตัวนี้แสบที่สุดในบ้าน ซนที่สุดกัดกัดกัด เป็นคิงของการกัด กัดทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้มันมีตัวอื่นที่มันอยากจะออกมาอีกนะ น้องมีเพื่อนพี่น้องไหม ที่บ้านถ้าอุ้มอย่างนี้ดีดออกแล้ว จะหมด ตัวอื่นเหมือนจะหึงอะที่อุ้มตัวนี้นานเกินอะ มันจะไม่ค่อยโอเคกันนะ น่ารักมากโอเครู้รู้พอก่อนรู้โอเคโอเคนะรู้นะน่ารักรู้ รู้บ๊ายบายพี่ๆค่ะบ๊ายบายโอเค โอเครู้เดี๋ยวแม่ให้ขนมค่ะ แม่ให้ขนมเป็นรางวัลแหกการให้ อุ้มนานมากแม่ให้ขนมรู้ๆค่ะ อ่าอันนี้ใครอันนี้ นี่น้องโทฟู โหให้ขนเดี๋ยวจะไปตัดขนวันเนี้ย วันพุธเนี้ยแหละเจอเลยลูก อันนี้น้องจิ๋ว นี่คือคุณแม่ที่คลอดทุกคนนี่ น่ารักอ่ะ ลิลี่ โอ้โอ้หิวหิวหิวอ่ะอ่ะอ่ะ เฟรลี่ อันนี้น้องเฟรลี่นะคะ จะน้องหน้าเหมือนน้องลูลูเหมือนเมื่อกี้นี้ น้องเฟรนลี่นี่น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักมาก น่ารักมากมีทั้งหมดกี่ตัวให้ทายพิมพ์มาค่ะ น่ารักมาก น่ารักจริงๆอ่ะกระต่ายว่านนี้น่ารักทั้งหน้าตาแล้วก็นิสัยเลยนะ ดูสิดูมันสิดูมัน ดูมันสิดูมันดูมันดูมัน แม่รักมากครับแม่รักมาก อุ๊ยแต่ห้ามพิมพ์ตัวเลขเดี๋ยวมัน หยุดหยุดการพิมพ์ตัวเลขเดี๋ยวเขาหาว่าฉันเป็นการนู่นนี่นั่น ไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขมานะอืม นี่อีกคนนึงนี่ โอเคฉันต้องให้ย่าลูกจริงๆละก็ดีเหมือนกันเดินมา เพราะว่ายังไม่ได้ให้ย่าลูกเลยเอ้ย